บาท ทำหน้าที่2 ชั่วโมงจบกำไรอยู่ไหน ออยสีไหมครับแรงดี ไม่อยากยุ่งออยสีอ่ะออยสีจะฟันแต่พี่สาวผมผมก็ไม่ชอบออยสีละ ออยสีจะฟันแต่พี่สาวผมสั้นผม นะผมรอดูดีกว่า นะฮะ ฟ้องไล่ที่ถ้าเขาไม่ออกจับขังออยสีนี่ผมเองเหรอ หนูอยากปรึกษาทางไหนได้บ้างครับพี่ทนายช่องบินหรือเหรอ เบอร์โทรศัพท์ในช่อง 8:30 2 ทุ่ม สวัสดี FC ด้วยฮะ ตกข่าวดีนะไม่ตกข่าว ตกข่าวนี่พอตามข่าวอ่านดูนะถ้าตกข่าวนี่หาหมอ ใจตรงกับทนายค่ะเดี๋ยว กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะจ๊ะ FC สวัสดีจ้ะ เร่งให้ผู้จัดการแบ่งที่ดินพ่อแม่ทำไงคะไปตามเขาดิ ไปตามเขาทำไม่ได้ก็ฟ้องศาล สวัสดี FC ด้วยนะครับ เอื้อยครับเอื้อยครับ เอื้อยครับ บักลาอยากได้เม่นมาซาอย่างไรรถอะไรนะซาซาอะไรนะ เอื้อยครับบักลาอยากได้เม่นซาซาซาอย่างไรมอไซค์เซนซาซาอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะทนายสวัสดีจ้ะ กินเป็นแซ่บเนาะแซ่บไปพี่ เบอร์โทรศัพท์ในช่องจ้ะ 8:30 2 ทุ่มจ้ะ ฟอซาบอทนายแมน เอื้อยครับบักลาอยากได้ฟอซาครับเสีย อยู่ในใจเสมอหูบอ นะฮะบักลาอยากได้ฟอซาครับเอื้อยครับ เอื้อยครับบักลาอยากได้ฟอซาครับ ได้ข่าวว่าเหงาหรือ เหงาบ้างไม่เหงาบ้างอะฮะ ไม่ตอบกลับ TikTok ค่ะขี้เกียจตอบ ไม่ค่อยตอบ TikTok กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะจ๊ะ FC ที่น่ารัก หาคนมาด่าว่ามันก็ขึ้นช่องดี เอ้ยครับบักลาอยากได้พ่อซาครับ ติดต่อลูกไม่ได้ต้องไปแจ้งความไหมคะ เดี๋ยวไปแจ้งก็ได้ครับผมทำไมติดต่อไม่ได้อะ ไปไหนมันติด หญิงเหรอเกือบออกอย่างอื่น หนวดจอมันคือจังถือไฟใหม่แทะมองหน่อยๆนะ ฮะเลี่ยหลายมันเป็นสิละ นะก็ตอนเลี่ยเนี่ยเห็น กัดเบิร์ดนะฮะ เลยครับต่อเอาหน้าไปสู้กับพี่นะ มันกัดตรงนี้นะฮะ สวัสดีค่ะพี่นายพี่นายสามมาวุ่นวายกับเราทำให้แจ้งความจ้ะ นะเวลาลงมันกัดตรงนี้ตรงไหนมันกัดตรงนี้เห็นป่ะ หนวดเลยหาย หูดีเนาะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ สวัสดี FC ด้วยนะฮะ สวัสดีท่านจ้ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ FC ที่น่ารักจ้า คือคิดได้จ้า ไปลพบุรีมาจ้า ลพบุรีหวานเจี๊ยบ <laughs> พี่ตั้มให้ฟังทนาย เรื่องตั้มเขาเคลียร์กันยังไงคะเขาเคลียร์กันไม่ได้จ้า ตามนั้นเหรอจ้า ออกโหนกระแสโลดจ้า เจอกันที่โหนกระแสสักรอบจ้าเอื้อยครับบักดาอยากเบิ่งแมวแมวล่ามันคืออะไรแมวล่า นะฮะ แมวล่าคืออะไรอ่ะ ไปโหนอีกรอบค่ะ แสบอยู่ฮะ อะไรแมวล่าคืออะไรอ่ะ มันจะว่าแมวล่าอย่างหนาคือกับแก่นี่ นะฮะ อะไรคือแมวล่ามันแปลว่าอะไรอ่ะตอบหน่อยดิ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ แมวล่าคืออย่าง ฮะ ว่าอยู่โลกเดียวกันไหมนี่ ลพบุรีหวานเจี๊ยบ แมวล่าสาวน้อยเพชรบานแพงรอ คืออะไรอ่ะ รู้จักแต่แมวโพ่งค่ะ โบมาก ไม่ใช่โบถองนะโบราณ เราก็โบนะ โบราณมาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีท่านด้วยจ้า แมวเป้า ตัวเด็กหน่อยแมวล่าคือมาแล้วอ๋อ แป๊กดีไว้ทนายปากแดงจังค่ะ ปากแดงพี่ อย่างอื่นก็แดงนะ ไม่เหมือนพี่นะดำ ดำไม่พอนะดำปึด ทนายเล่าเรื่องวันนี้หน่อยงี้ งื้อไม่เล่าหรอกทะเลาะกันไม่เล่าทำไมให้เขาเล่าเองดิพี่ไปเอาเขามาเล่าดิ เนาะโหนกระแสสักรอบ งูงี้งูงี้ พิมพ์แบบหยาบโลนมาก ดูมันพิมพ์ดิ พิมพ์แบบหยาบโลนมากเลย นะฮะ จมูกยิ่งอยู่ใกล้นี่พิมพ์มาชัดแบบกลิ่นมาเลย ฟันสวยนี่100,000ครับจัดเลยพี่แน่นอนสวยจริง งูงี้งูงี้ กดไลค์กดแชร์บอกเขาบอกให้ทนายอธิบายอธิบายไม่ได้จ้ะเพราะต้องให้อธิบายสองฝั่งจ้า เนาะต้องอธิบายสองฝั่งจ้าได้จบจ้า อธิบายฝั่งเดียวไม่ได้จ้าเดี๋ยวผิดกฎหมายจ้าขี้เกียจไปละลาบละล้วงจ้าเป็นกลางจ้า ดัง39,000 38,000 39,000อะดัง ดังเนี่ยทำมา10 ปีละ38,000หรือ39,000นี่แหละ ฮะ ใครแน่อยู่หายใจออกอยู่ ซุ่มดังดังแมบนี่เป็นตะเลียโตนเนาะ หายใจออกบ่มันเป็นไง ซุ่มดังแมบแมบไหม มันหายใจออกบ่มันเป็นไงมีแห้งบ่ สวงบ่ ทนายครับบักลาอยากขับฟอซ่าครับ เขาบอกให้กดไลค์กดแชร์นั่นแหละคอยละทาใส่ใจอยู่ เหลียวเบิงคือผู้จบผู้งามแท้เอาของแท้ได้พี่ นะ เกิดมากับสกีหายเลยบ่บ่เลียโตนเจ้าของบ่ มากินสเต็กร้านเนยเนี่ยร้านเนยที่ไหนอ่ะ สวัสดีค่ะ นะฮะ หายใจออกบ่ ดังปึ้งหายใจคล่องค่ะ เศร้าว่าสันว่ามัน คุ้ยถูกแดด เศร้าว่าสัน หาไทยลาดไกลโพดหล่อแท้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ เอื้อยครับบักลาอยากได้ฟอซาครับ เอื้อยครับซื้อฟอซาให้บักลาเนี่ยครับ เอื้อยครับ BM บักลาซ่อม750,000ครับเอื้อยครับ ค่าซ่อม BM บักลาจมน้ำเมื่อนั้น751,000 บาทครับบักลาจะตีลังกาละครับ นะฮะบักลาเครียดบักคักเลยครับ บักลาจะบ่ไหวคือกันครับ บักลาอยากขี่ฟอร์ซ่าอยู่ครับ ค่าซ่อม BM บักลา 751,000 บาทครับ บักลาไปบ่เป็นเลยครับ เอื้อยครับ เอาแฟซ่าไปก่อนบ่จ้า บักลาละเครียดมากเลยครับ บักลาเว้าก็บ่ออกครับ หน้าชนกล้องแล้วครับคุณทนาย กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยฮะ คือแพงแท้ ลำบากค่ะครับ เครียดคักเลยครับ จ้า มันบ่คือฟอร์ซ่าหรอกครับ ประกันชั้นหนึ่งไม่เป็นไรครับ รอดูก่อนจ้าว่าประกันจะอนุมัติไหม แต่ว่าก็คงไม่ทุกส่วนน่ะ รู้สึกว่าเขาบอกมาว่าประมาณได้ 20,000 กว่าบาทที่ต้องจ่ายเองจ้ะ เอาสั้นซิวแน่นะฮะ อุ้ยครับ อุ้ยครับ บักลาอยากได้ฟู่ซื้อกึบ หาเงินผู้เฒ่าออกก่อนจ้ะ นี่มันจะหาเงินผู้เฒ่าหยัง หมู่เจ้าเอาไปซื้อเลขก็บ่พอใช้หนี้เขาอยู่ เป็นซุมเงินผู้เฒ่านี่ละนะฮะ เอาไปซื้อเลขเบิดนะ ปานนั้นก็บ่พอใช้หนี้เขาอยู่ บ่มีหาหยัง มื้อหนึ่งมีแต่นอนฝันนะฮะ ฝันอย่างเดียว ตีความเข้าแต่เลข ซื้อแต่เลขอยู่หั่นนะฮะ รถโดนน้ำอยู่หน้าหมู่บ้านครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยครับ ส่วนจะได้ขี่อีก 3 เดือนแล้วครับ ต้องไปเอาเครื่องมาจากเยอรมันฮะ ทนายครับ ทางทนายกินปลากระป๋องโลซาติ แมน อยากกินสามแม่ครัวมันบ่มี เซเว่นบ่ขายนะ คือเว้าถืกแท้จ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะ เอาโลซาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีท่านด้วยจ้า สวัสดีครับ FC ว่าไงครับ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ให้มันไปแล้ว โหนกระแสเด้อ สุดเลยเถียงกัน เอาโหนกระแสอีกรอบเด้อ เถียงกันหลาย เพิ่งเข้ามาสวัสดีคนหล่อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ถ้าเงินเดือนเอื้อยออกก่อนเด้อจ้า วันนี้ไปจังหวัดลพบุรีจ้า บักลาต้องไปหาเอื้อยครับ บ่ โอ้ เอื้อย เบิดเม่นเหรอ เหลียวเบิ่งหน้า โอ้ เบิดเม่นเหรอ ยังจะให้กูเอิ้นเอื้อยอยู่นะฮะ รุ่นนี้เอิ้นแม่ตู้ เป็นหยังสามแม่ครัวบ่มีในเซเว่นบ่ฮู้ครับ ไปไหมครับโหน ไปไหมครับ คนดังมา คนดังมาหาช่องผม เขาพีดกันครับ เอื้อยครับ นะฮะก็หวังว่าทุกคนจะคุยกันได้เด้อครับ คนดังมา คนดังและคนดีมาไปอุดหนุนสครับเธอด้วยนะ นะฮะเรื่องเก่าที่มันผ่านไปก็ผ่านไปเรื่องใหม่ว่ากันเราชีวิตอย่าไปคิดเยอะ เบิร์ดเม่นพนะสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยครับสวัสดีด้วยนะครับ FC ที่รักทุกท่าน นะฮะไม่มีใครถามกฎหมายเหรอ ไม่มีใครถามกฎหมายเลยเหรอ มีแต่ FC ผมนี่รู้กฎหมายทุกคนเลยไม่มีใครถามกฎหมายเจ้าคือเว่าถือใจแท้พี่สาวสนใจรับอันนี้ก็มิจฉาชีพอีใบเฟิร์นมึงจะตัวหลาย FC กูเห็นขี่กระตือกอยู่ มึงก็จะมาหาตัวเขาหลายได้ละอีใบเฟิร์นเมื่อกี้มิจฉาชีพเอาลงหลุมไป สรุปเขาฟ้องสแตมเหรอไม่รู้ครับใครจะฟ้องใครไม่รู้ด้วยครับ เจ้าคือว่าถือใจค่ะสวัสดีค่ะไม่รู้ว่าใครจะฟ้องใครครับฟ้องกันโลดครับ เป็นกรรมการกลางดีกว่าครับไม่ร่วมด้วยครับผมอะกติกาของผมคือถ้าผมรู้จักใครแล้วแล้วแบบอันนี้แล้วอะผมจะไม่ฟ้องให้ใครนะผมอยากให้ทุกคนรักกันผมไม่มีปัญหาผมวางตัวเป็นกลางผมจะไม่ฟ้องให้ใครนั้นคนนี้ไม่เอา เรื่องคุณตั้มยังบ่จบเหรอคะ จบแล้วนี่ครับ คุณตั้มกับเจ้าโอเขาจบกันหมดแล้วเต้ยครับอยากได้แหวนเพชรครับสแตนเลสให้มันได้ก่อนโตหัน นะฮะอยากใส่ใจทนายใครถูกผิดความแต่ความกตัญญูสำคัญเอาสำคัญอยู่กตัญญูหัน นะแต่ว่าเราอ่ะเป็นพ่อเป็นแม่ก็เลี้ยงได้เฉพาะข้าวกับน้ำเด้อเราเลี้ยงหัวใจเขาไม่ได้เด้ออันนี้ก็สำคัญ โค่นกลางบ่ยกนิ้วค่ะ กรณีผู้ใหญ่บ้านต้องแบ่งที่หามาได้ร่วมกันทั้งหมดไหมคะเรื่องของเขา นะเจ้าของหาของกอกมอก็อย่าไปยากเขาดอกเขารวยเป็นร้อยล้านอย่าไปยากน้ำเขา อันนั้นเขารวยเป็นร้อยล้านนะฮะโตหันหาเขากินให้มันได้ก่อน สอบถามเรื่องคืนรถไม่ค้างค่างวดได้ไหมได้จ้ะเอาไปคืนเลยจ้ะนะคืนไปศาล ฟ้องมาค่อยว่ากันจ้ะ ไปวุ่นวายกับเขาเขารวยเป็นคนละร้อยล้านร้อยล้านพันล้าน นะไล่โตหาเขากอกงอกก็มีเศร้าสู่เศร้า สู่จะไปไง นะฮะเอาความจริงคุย นะฮะ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลยค่ะถ้าเปลี่ยนนามสกุลลูกสามารถเปลี่ยนได้เลยไหมได้จ้ะไปถามอำเภอได้เลยจ้ะคอมเมนต์เป็นจังไดครับวันนี้เขาก็อยู่เหมือนเดิมครับเขาก็เก็บเห็ดคือเก่าไทยบ้านขึ้นก็เก็บเห็ดคือเก่าแต่บทเรียนมีแหละค่ะไม่จำสุดท้ายก็ต้องกลับมาสมสารหาครอบครัวคนเพิ่งคบกันแสดงละครใส่กันไม่รู้ค่ะแล้วแต่มักไผ่มักมั่นความสุขไผ่ความสุขมั่นอย่าไปหาบังคับเขา นะฮะแม่เขามีผู้เดียวสุยอยากไปเป็นแม่เขา นะแม่เขามีผู้เดียวเท่านั้นนะสูยภาพกันอยากเป็นแม่ผู้อื่น ชีวิตมีแต่เงินผู้เฒ่าแต่มักเรื่องเช่าเบาเศร้าบ้าน เรื่องตั้มยังไงคะทนายรอใส่ใจ ห่างกล่องเนี่ยห่างบ่ได้หนามันดำห่างบ่ได้เห็นบ่หนามันดำเห็นบ่ใกล้ๆนี่ละไฟมันบ่ฮอดใกล้ๆไม่ได้เหรอพี่ ไม่น่ารักเหรอนะฮะห่างกล้องบ่ได้หนามันดำมันตื่นก่อน FC นะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ เอื้อยครับ ไก่ไก่กนารักค่ะรอค่ะ หน้ามันบวมค่ะสร้างมันเถอะพี่ กินข้าวแซบอยู่ดอก กินข้าวได้อยู่ ใจมันเต้นแห้งแม้ทนายไก่ไรจ้า เหรอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะ สวัสดี600กว่าท่านด้วยนะ ดูผมน้อยจังเลย